เซนครับ Official
เอาละค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะนี่อยู่กับราฟาเอลนะคะหยอกเล่นก็วันนี้ผมไซโคนนะครับถามว่าทำไมผมมาอยู่ช่องพี่ปาพอดีว่าตอนนี้พี่ปาคอมพังนะครับน่าใช้เวลาประมาณ สองสาม วันเอ่อประมาณวันถึงสองวันในการซ่อมนั่นเองครับเลยผมมาคลิปแทนนะครับโอเคมาทุกคนก็วันนี้ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Mutant Creator นะครับ Creature นะครับมันเป็นแบบเป็น mod ที่จะมีจะมีความสามารถก็คือว่ามันจะมีซอมบี้นี่มหากาพย์ creeper มหากาพย์หรือตัวอื่นที่เป็นมหากาพย์ของเวอร์ชันล่าสุดของ Windows เอ่อของ Minecraft Windows ล่าสุดนั่นเองนะครับนะโอเคทุกคนครับมาเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับเป็น Minecraft Windows ล่าสุดนะโอเคมา เราไปกันเร็วๆเลยกันนะครับวันนี้เราจะเป็นรีวิวนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นรีวิว mod นะครับตอนนี้เรามีไข่ทั้งหมดอยู่ประมาณเก้าใบในมือนะครับแต่ความจริงมันมีเยอะๆเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องแบบรีวิวทีละฟองนะครับโอเคลิ้นพันไปไหนมาทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมแล้วฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับมาทุกคนมาอย่างแรกเลยนะครับตัวแรกที่เราจะมาดูก็คือน่าจะเป็นไข่ซอมบี้นะมาดูกันว่าความสามารถของมันเนี่ยกับผมเนี่ยใครจะเก่งก้าวกาแข่งกว่ากันนะทุกคนนะมา action เริ่มฮึบ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ธรรมดานะครับอันนี้ไม่ใช่ก็แบบมีความประมาณนี้ทุกคนครับเมื่อคือซอมบี้ที่แบบว่าค่อนข้างจะกลายพันธุ์คล้าย The Hulk นะครับเรามาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับคุณดูคือตอนนี้นะครับมาตีตีผมว่าถ้ามันตีผมเนี่ยผมว่าจะเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะผมจะลองตีมัน โอเคครับตอนนี้ผมปรับของไม่ตกเรียบร้อยโอเคเราจะ game mode ศูนย์กัน อ่าจึ๊บ เอาเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยความสามารถของมันก็คือว่าการที่มันจะแบบว่าจะทุบพื้นนะครับแล้วก็จะโรบินได้นะครับดูอีประมาณนี้ทุกคนดูครับโอ้โหก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยพอได้แล้วน้องชายอุ้ยมันทุบพื้นเนี่ยครับมัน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 จะไม่ต่อยเรานะทุกคนความสามารถมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเหมือนน่าจะทุบพื้นหรือว่ามีมากกว่านี้ผมก็ไม่เข้าใจ กระโดดสูงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงโอเคเราจะฆ่ามันด้วยการทับแอดคิวตายซะโอเคครับต่อไปครับ ต่อไปตัวต่อไปครับผมน่าจะเป็นชื่อว่า ซอมบี้ villager นะครับเป็นซอมบี้หมู่ชาวเป็นซอมบี้หมู่บ้านนะคนดูนะยังไม่ยังไม่ตายอีกเลย อุ้ย ใช่ไหมครับไปเราไปที่อื่นดีกว่านะครับโอเคปล่อยไปนะครับคุณดูไปครับท่านผู้ชมครับมาต่อไปครับจะเป็นซอมบี้ชาวบ้านนะครับคุณดูครับเฮ้ยโอ้โหถ้าเป็นในคอมนี่ผมไม่เคยเห็นตัวนี้นะทุกคนในตัวเมื่อกี้ผมเคยเห็นนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆซอมบี้ตัวเมื่อกี้แต่ว่ามันจะเป็นเดี๋ยวผม spawn point ไว้โอเคมาเดี๋ยวเราจะ game mode ศูนย์ศูนย์สู้กับมันครับคุณดูเฮ้ยท่านผู้ชมครับมา มาท่านผู้ชมเฮ้ยเอ้ยหัวความสามารถมันก็คล้ายตัวเมื่อกี้นะทุกคนมีความเร็วในการวิ่งนะครับแล้วก็สามารถทุบพื้นได้ด้วยกลายเป็นบล็อกดินนะครับเอ้ยเหมือนตัวปั๊มบล็อกโอเคผมก็โอเคนะผมว่าก็โอเคนะความสามารถก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วก็วิ่งเร็วกระโดดสูงปกตินะครับหน้าตามันก็จะแบบว่าจมูกโตๆเหมือนลุงซันลิสนะครับโอเคไปทิ้งไข่เลยครับตัวต่อไปนะผมเป็น pig ซอมบี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นในคอมนะครับเคยเห็นในในเอ่อ Minecraft Windows สิบนะ มาดูกันจะมีอะไรนะครับเราต้องปรับ game mode ศูนย์โอเคมาเริ่มฮึบ เย้แก โอ้ยหน้าเน็ตโอ้โหมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนซอมบี้ปกติเลยนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่ตีมันมันก็จะไม่ตีเรานั้นเราตีมันแล้วค่อยไปหนีคดีเอาอะไรประมาณนี้คนดูนะครับเฮ้ยเท่จังเลยท่านผู้ชมครับดูดิโอ้โห เท่เหมือนกันนะเนี่ยดูดาบดิครับ นี่ดาบทองจริงพอดีลองตีมาดิ เบ้งเออมันจะดาบฟ้าผมแล้วคุณดูมานะท่านผู้ชมครับเออเฮ้ยมันจะตีผม มันมันก็ตีไม่ค่อยโดนนะพูดถึงดูดิทุกคนเออ มันก็โดนอยู่นะหมายถึงว่ามันจะมีแบบใครที่อยู่วู้ก็โดนสู่อ่าผมว่าตัวนี้โหดกว่าโหดกับซอมบี้ตัวเมื่อกี้ครับทุกคนคิดว่าใครโหดกว่ากันสามารถคอมเมนต์นะครับระหว่างซอมบี้หมูกับซอมบี้ธรรมดานะเพราะซอมบี้หมูน่าจะโหดกว่าโอเคเราจะปรับเป็น game mode หนึ่งเดี๋ยวเราตายนะครับคุณดูไปต่อไปนะผมเป็นอ่า Colossus คืออะไรอ่ะ Colos Colossus เหรอ stone คืออะไรครับมันคืออะไรมันคือหินเหรอผมลองดูมันคืออะไรนะครับผมรู้มันคืออะไรมันคือไข่ขาวคุณดูครับมาลองดูท่านผู้ชมครับมา ชิดเคทุกคนครับมันคล้ายๆ golem คุณดูเฮ้ยท่านผู้ชมครับดูดิ โอ้โห golem ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยมันจะตีเราไหมอ่ะมันคือ golem หรอสาบไว้ไว้ครับคนดูแต่ผมตายนะครับท่านผู้ชมมาลองเป็นโหมดศูนย์ดู ถ้าเราไม่ตีมันมันก็เอ้ยโอ้เย็ดเค โคตรจับตีมันไอ้น้อง เอาดิบุกมาเลยบุกมาเลย ตีมันตีมัน ตีมันมนุษย์หิน มนุษย์หินโอ้มาแล้วคนดูครับมานะเฮ้ยนี่ไงมันช่วยตีแล้ว นี่เราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับคนดูครับนี่ไงท่านผู้ชมดูดิครับนี่เราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับนี่โคตรเท่เลย เฮ้ยนี่ไงถ้าเราตีมันมันก็จะตีนี่ไงนี่เอ้ยมันใช้มือตีได้ด้วยนี่ไงผมลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่นี่นี่มาดิมาดิแล้วมันใช้มือตีไหมมันใช้มือตีไหม golem golem ตีมัน golem golem ตีมันดิ golem โอ้เหมือนจะไม่ค่อยตีนะครับโอเคเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่าทุกคนครับปล่อยไว้นะเอ้ยปล่อยมันสู้ไปนะฮะทุกคนเถอะไปปล่อยเขาสู้ไปไปนะครับอันนี้เรารีวิวไปแล้วต่อไปเป็น pig ซอมบี้แล้วนะทุกคนดูครับอันนี้เป็นหมูซอมบี้หมูที่บอกว่าอ๋อนี่คือหมูใหม่นะแม่ครับทุกคนครับอันนี้ผมไปตีมันแล้วรอบหนึ่งมันก็จะตีเรานะครับอันนี้คือหมูใหม่นะแม่ครับคุณดูครับโอ้มันจะตีผมแล้วความสามารถมันก็เหมือนอุ้ยความสามารถมันสามารถทุบบล็อกได้ด้วยเหรอเนี่ยทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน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 ทุบทุกอย่างที่ขวางหน้าโอ้ย น่ากลัวอุ้ยมองโอ้มันระยะไกลด้วยในการมองเราโอเคเราจะไปที่อื่นนะครับตรงนี้ไม่น่าไม่น่าไหวโอเคปล่อยเขาตีไปนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันดีกว่านะครับโอ้แม่ครับเวอร์ชันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย มาคนดูครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นไข่ของเอ่อ golem นะครับ stone golem เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นไงเอ่ย อ๋อนี่เป็นหินแบบว่า cobblestone นะครับคนดูครับอันนี้จะเป็น cobblestone นะครับท่านผู้ชมครับขี่ไม่ได้นะครับตัวนี้ถ้าตีมันมันก็จะตีเราแล้วเราก็จะหนีมันแล้วก็ไปหนีคดีเอานะครับนะครับมันตามเราเหมือนมันจะวิ่งช้ามากเลยนะครับมันจะเป็น golem แหละครับ ตัวต่อไปเป็น mutant เอ่อ pig piglin เหรอ piglin คือตัวอะไรอ่ะทุกคนดูครับ อ๋อมันคือซอมบี้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยโคตรเท่เลย บล็อกทองถ้าโดนจะเกิดอะไรขึ้นครับอุ้ยอ๋ออุ้ยเจ็บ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 อ๋อตัวที่มันได้ทองนี่ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเราฆ่ามันเราจะได้ทองนะครับอุ้ยพี่มาแล้วผมมาที่ไหนอุ้ยน่ากลัวอุ้ยที่นี่มีแต่น่ากลัวครับดูครับ โอ้ตัวเมื่อกี้มันเท่มากๆเลยนะครับไอหมูตัวเมื่อกี้นี่เฮ้ยผมชอบจังเลยมอนเนี้ยผมว่ามอนนี้มันสวยมากๆเลยนะคนดูนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเดี๋ยวค่ะต่อไปเป็น golem เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นน่าจะเป็น iron อ่า golem iron นะครับมาดูกันครับ อ๋อเป็นเหล็ก golem นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เราไม่สามารถขี่มันได้นะครับอันนี้เป็น golem เนาะต่อไปเป็นเอ่อ mutant ซอมบี้อ๋อนั่นเป็นซอมบี้น้ำจริงด้วย อุ้ยทองเทพเจ้าสายฟ้าปะนี่โอ้โห อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหฝั่งนู้นเลยคุณท่านผู้ชมครับโอ้โห ซอมบี้เทพเจ้าสายฟ้าซอมบี้ทอครับผมคุณดูครับโคตรเกินดูสิครับโอ้โหแต่โอ้ยดูดิครับมันไม่ทอเดี๋ยวมันเป็นไอ้นี่ตีศูนย์แต่มันตีเรามันกลายเป็นเอ่อตีตีแซมไม่ใช่ตีศูนย์นะครับกลายเป็นตีแซมโอ้เท่จังเฮ้ยตัวเท่มากๆเลยมันสู้แล้วทุกคนครับไปเราปล่อยมันสู้กันไปนะครับต่อไปเมื่อกี้เราถึงไหนนะไข่นี่ใช่ไหมคนดูครับถึงอันนี้โอเคต่อไปเป็นไข่ Enderman น่าจะเป็น Enderman แล้วก็เป็นไอ้นี่ครับไข่ดำๆมีไข่ขาวมีไข่ขาวมีไข่ดาวมีไข่เจียวไปไหนคนละไข่ครับมีนี่อ่ะโอเคมีนี่ต่อโอเคอันนี้เสร็จแล้วก็เป็นอันนี้ครับไข่ดำเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่รู้เอามาก่อนมาดูต่อไปครับผมเป็น Enderman ชัวร์เลยอันนี้ครับ นะอันนี้น่าจะเคยเห็นเฮ้ยเฮ้ยเคยเห็นก็จริงแต่ว่า mod ใหม่นี่ เหมือนแบบตาเขาแบบมีความแบบว่ามีแสงแบบแสงระยิบระยับในการแบบว่าสังเกตการนะครับคุณดูครับ เฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยมันมองผมอยู่เหรอครับเนี่ยเฮ้ยเขาเท่มากคุณดูครับแล้วก็มีเหมือนแบบอะไรอยู่ข้างหลังด้วยครับผมโคตรเท่เลยอ่ะเดี๋ยวผมถ้าถ้าเราถ้าเราเกมหมดศูนย์แล้วเราไปตีมันจะเป็นยังไงนะผมดูนะคุณดูครับเออสปอร์ตกันเลยครับเดี๋ยวตายโอเคตีมันปึ๊บโอ้ โหมันฉี่ใส่ผมเหรอเฮ้ยเฮ้ยโหโคตรโหดคุณดูครับโคตรเท่โอ้ย game mode ศูนย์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 แล้วโอเคโหดมากครับ Enderman มาต่อไปเป็นเอ่อ player ทุกคนครับเป็นแบบเหมือนจะเป็นไข่ไข่ player หรอคืออะไรอ่ะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยมันโดนล่องหน น่าจะ bug มากครับผมไม่รู้อะโอเคต่อไปตัวอื่นดีกว่ามันเป็น snow golem ครับคนดูครับไปต่อไป snow golem นะครับ ว้าวอันนี้น่ารักอันนี้แบบว่ามีแบบหุ้ยถ้าใครเคยดูเบนเทนนี่ยังกับนี่แหละ Diamond Head นะคนดูครับน่าจะมีใครรู้จัก Diamond Head ไหมฮะถ้าเป็นเบนเทนโคตรเท่เลยอ่ะเหมือนจังโอเคตัวนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมคิดว่าน่าจะแบบปลาหิมะนะที่จะศัตรูลองดูครับ ถ้าเรามีซอมบี้นะครับซอมบี้แบบว่าเยอะๆอ่ะลองดูน่าจะปลาหิมะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาคนดูครับมันคือซอมบี้ที่เอ่อค่อนข้างจะมีความบอกว่าความแข็งกร้าวนิดนึงทุกคนดูครับ ก็ถ้าทุกคนชอบช่องพี่ปาเนี่ยถ้าอยากให้ช่องพี่ปาแบบว่ามีแบบว่าซอมบี้ปะทะตัวนู้นตัวนี้ก็อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแบบว่า golem หนึ่งตัวปะทะซอมบี้หนึ่งล้านตัวอะไรประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับต่อไปผมจะเป็นเอ่อ snow golem นี่เอาไปแล้วต่อไปเป็นเอ่อสเตย์หรอสเตย์คือตัวอะไรครับไอ้นั่นปะไอ้ผีนางฟ้าจริงด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นธนูอ่ะมันไม่ใช่นางฟ้าที่บอกว่ามีปีกหรอ ผมไม่เรียกตัวอะไรผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่น Minecraft นาน มันยิงเราไหมตัวครับมันจะยิงเราฮะไม่ไม่ skeleton ครับมันคือสเตย์อะไรสักอย่างครับที่มันกำลังจะ โอ้โหถ้าเวลามันยิงเรามันจะติด slow ด้วยครับคุณผู้ชมครับแต่โคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว Enderman เป็นไรอ่ะ เฮ้ย Enderman เหมือนเขาจะเฮ้ยเหมือนเขาจะเจอตัวล่องหนทุกคนครับเฮ้ยมาสู้กับ player ล่องหนทุกคนครับมันคือมนุษย์ล่องหนทุกคนดูครับนี่ เขากำลังสู้กันครับคุณดูครับโอเคปล่อยเขาสู้มันไปนะฮะถ้าอยากบอกว่าให้เจอแบบว่าซอมบี้ปะทะ skeleton หรือว่าตัวนู้นตัวนี้ปะทะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ โอ้สู้ใหญ่แล้วครับคุณดูครับดูดิมีแบบสายฟงสายฟ้านะครับโคตรเวอร์ โอเคโอ้เสียงดังกันจังเลยฝั่งนู้น ตัวนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคุณดูครับประมาณนี้นะก็มีความสามารถแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวไปดีกว่าจะเป็น snow golem อีกแล้วเหรอ snow golem นี่เอาไปแล้วยังอ๋อนี่ snow golem ธรรมดาครับทุกคนที่ไม่แบบไม่มีไอน้ำแข็งออกมานะ ต่อไปเป็นอ่า Evocation หรอคือตัวอะไรครับดูกัน อ๋อมันคือไอไอโจรทุกคนครับมันคือโจรเฮ้ยโจรกลายพันธุ์มันกำลังเอาละวาดเฮ้ยมันกำลังเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเอาดูดิ เฮ้ยมันกำลังไอ้นี่ครับมันน่าจะเป็นกับดักคุณดูครับน่าโดนแล้วน่าจะเจ็บท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันแบบเหมือนกับเป็นไล่มนต์น่าจะเป็นคล้ายๆพ่อมดท่านผู้ชมครับน่าจะคล้ายๆพ่อมดนะผมว่านะเออผมว่ามันคือพ่อมดชัวร์เลยดูดิ พ่อมดร้ายมองอะไรไอ้แก ถ้าเราถ้าเรา game mode ศูนย์ล่ะจะเป็นไงอุ้ยมันตีแล้วมันตีแล้วนี่ผมว่าน่าจะติดสถานะสักอย่างนี่ครับเขามีโทเทมด้วยครับคุณดูครับเพราะว่าถ้าตายเนี่ยน่าจะไม่ตายนะเพราะว่าถ้าตีจนตายน่าจะไม่ตายเพราะว่าเขามีโทเทมอุ้ยตัวนี้โกงผมว่าโกงมากๆเลยนะครับไปตัวต่อไปเป็นอุ้ยชาวบ้าน villager คุณดูเฮ้ยเป็นไงอ่ะ อุ้ยน่ารัก น่า <laughs> รักจังหวัดดีไอ้น้องเฮ้ยขี่ได้ด้วยเฮ้ย มันคือมนุษย์ยักษ์คุณดูครับเฮ้ยมนุษย์ยักษ์เฮ้ยน่ารักดูดิ ไปท่านผู้ชมไปครับไปดีกว่าไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันโอ้บังคับยากมากครับผู้ชมครับบังคับยากมาก เหมือนแบบมันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะบังคับยากนิดนึงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเราตีมันเราจะตีเราไหมอะ ลองดูเฮ้ย เฮ้ย มันคือชาวบ้านแลกของคุณดูครับแต่แค่บอกว่ามันจะแบบไม่มีไม่มีให้แลกของนะแล้วก็บังคับก็ไม่ยังไม่ยากมากนะแล้วก็โอเคนะบังคับไม่ได้ยากนะครับทุกคนดูประมาณนี้ครับนี่ วิ่งไวมากเลยนะคุณดูครับเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะขี่คอครับเฮ้ยสวยสวยสวยฝากด้วยอยู่ทางนี้ไว้นะเดี๋ยวไปฉันตาย ต่อไปเป็นนี่ นี่ตัวนี้ที่ผมบอกนี่ไงที่มันมีความสามารถอุ้ยอุ้ยเฮ้ยชาวบ้านตีแล้วชาวบ้านปกป้องผมเป็นไงล่ะจัดการมันมันคือไอ้นางฟ้ามันคือนางฟ้าจัดการมันเอ้ยตีมัน ดูว่าใครจะชนะนะครับเอ้ยผมว่าไม่ดูดีกว่านะครับประมาณว่ามันสามารถแบบความสามารถของมันก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถแบบแค่ปล่อยแบบคล้ายอ่า Wither นะครับ skill คล้าย Wither เลยเพราะว่าเข้าไปดูที่หลังนะครับแล้วก็แบบค่อยทำคลิปแยกแล้วกันนะครับว่าคลิปแยกคลิปแยกบอกว่า monster ไปทำ monster คลิปแยกแล้วกันนะครับโอเคน่าจะหมดแล้วหรือยังน่ายังครับผมเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปอีกอุ้ยซ้ายมือเขาสู้เต็มเลย ตัวต่อไปนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อเมื่อกี้รออะไรไปแล้วนะมันที่ถึงอันนี้ถึงนี่นะครับแล้วก็มี stick นะครับอันหนึ่งที่ผมรอก่อนนี่ครับเหลือกี่ไม่กี่ไข่แล้ว โอเคเรารีวิวหมดเลยกันนะครับจะหมดรีวิวหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับจะหมดแล้วนะฮะ รีวิวหมดเลยแล้วกันนะครับ โอเคเพราะว่าสองอันนี้น่าเหมือนเหมือนกันอันนี้ไม่น่าจะไม่ต้องรีวิวแล้วอันนี้ก็แค่แบบว่าเป็น golem ธรรมดานะครับ obsidian อะไรประมาณนี้ไม่ต้องรีวิวหรอกเนาะ อันนี้เป็นอะไร เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ stick อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเดี๋ยวนะเอาไว้เก็บปะวะผมลองเก็บดูนะอาจจะเอาไว้เก็บก็ได้นะครับเอาไว้เก็บพวกนี้ใช่ไหม คลิปลองดู เออใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ไม่น่าใช่เขาดูครับอุ้ยเขาตีเราขอโทษครับไปดีกว่าโอเคตัวต่อไปครับเป็น Wither Skeleton ครับทุกคนดูครับ Wither Skeleton ท่านผู้ชมครับโอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยผมให้เดาเลยถ้าเขาตีเราเนี่ย skill เป็นไงเรามาดูกันดีกว่า skill เหรอผมว่าเราต้องแบบว่า game mode นะครับแล้วก็เป็น game mode ศูนย์นะครับตีเราหน่อยสิ อุ้ยมันก็ตีไม่ค่อยโดนนะครับเอาลองตีโดนๆอันนี้นึงเบ่ง ตีดิ ตีดิเฮ้ย มันไม่ตีเราเหรอหรือมันตีแล้วไม่โดน หรือยัง เหมือนมันเบอร์เบอร์นะครับคุณดูครับไปไปดีกว่านะครับ เหมือนเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันดึงกลับมันดึงเรากลับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ให้เราหนีท่านผู้ชมครับเอ้ยผมกำลังจะตายผมก็ต้อง game mode หนึ่งโอเค bye bye เจอกันไปแล้วครับโหตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมครับต่อไปนะครับผมเป็น skeleton นะครับอันนี้เราเหมือนเคยเห็นแล้วอันนี้เห็นบ่อยแล้วครับไม่ต้องห่วงแล้วนะก็คือ skill ง่ายเลย skill เขาก็คือว่ามันจะกระโดดสูงแล้วก็มีความแบบว่าปล่อยธนูหลายอันอ่ะเผื่อทุกคนอยากดูได้เลย ยิงมาธนูก็จะเยอะขึ้นนะประมาณนี้ประมาณก็ก็จะแม่นๆมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โอ้โอ้ เกิดมาปุ๊บโดน Enderman ฆ่าตาย Enderman ชนะเลยเมื่อกี้โคตรโหด ต่อไปครับผมเป็น spider pig นะครับทุกคนเป็นซอมบี้หมูเอ้ยไม่ใช่เป็น spider เป็นแมงมุมที่เป็นหมูนะครับแมงมุมหมูนะคนดูนะประมาณนี้นี่ผมเคยบ่อยมากนี่มันจะทำการเอ่อประมาณนี้ครับคนดูครับมันทำการโจมตีเราแล้วก็ทำการดักวางดักใยเราประมาณนี้นะโอเค Enderman ก็จะล่อผมเดียวเลยนะ ต่อไปผมเป็น <coughs> เป็น Vindicate Vindicator เหรอคือตัวอะไรครับตัวนี้ เฮ้ยโคตรเท่คนดูครับเฮ้ย โคตรเท่เกินดูครับนี่มันก็จะตีเรานะฮะอันนี้น่าจะแบบว่าวิ่งไล่เรานะครับวิ่งไล่เราจริงด้วยวิ่งโคตรเร็ว เฮ้ยวิ่งเร็วจริงคนดูครับวันนี้วิ่งเร็วเกินดูดิ โอ้ยผมว่าเท่นะตัวนี้เท่นะดูดินี่อ้อโดดสูงแล้วผมก็ตายแล้วผมก็ game mode หนึ่งด่วนเลยเดี๋ยวผมตอนที่ Enderman จะฆ่าผมใช่ครับ โอเคอันนี้คือเป็นแฟงนะครับ Mutant Fang คือตัวอะไรครับมาดูกันเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย คล้ายๆกับดักคนดูครับพอวางพวกน่าจะเป็นกับดักถ้าเราโดนน่าจะเป็นหรือมันจะเป็นอะไรไม่แน่ใจครับมันน่าจะ bug กันมั้งต่อไปเป็น Enderman อันนี้เป็น Enderman ธรรมดาอ่าใช่ Enderman ธรรมดาครับผมถือว่าตัวเมื่อกี้เท่กว่านะครับ ต่อไปเป็น creeper นะครับ creeper นี่เห็นบ่อยมากเลยครับหลายๆครั้งเอ้า ตัวเล็กเลยนี่โอ้โหแต่ตัวเล็กรู้สึกว่าความความระเบิดมันน่าจะใหญ่มากๆเลยนะ ใช่ไหมอ่ะ ใหญ่จริงด้วยคนดูครับโคตรเวอร์ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายอีกแล้วไปดีกว่าต่อไปก็อันนี้อ่ะไปแล้วอันนี้ไปแล้ว minion อ๋อไม่ไม่ครับเป็นเอ่อ creeper minion อันนี้อันนี้เป็น creeper ใหญ่ นี่ creeper ตัวใหญ่จริงด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ความระเบิดไม่ต้องห่วงครับเวลามันระเบิดไปดูกันดีกว่านะครับเราดูกันว่ามันระเบิดจะเป็นยังไงนะ มาระเบิดสิน้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ระเบิดโอ้ยมันจิกผมคุณดูครับมันไม่ระเบิดท่านผู้ชมครับอุ้ยไปที่อื่นดีกว่าครับเขาไม่จิกเรานะครับเอ้ยเขาไม่ระเบิดใส่เราเขาจิกเรานะครับ ต่อไปเป็น creeper อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับดูกันดีกว่าชึบ อ๋อ creeper ช้าทุกคนครับระเบิดน่าจะไอตัวนี้ผมว่าให้เดาน่าจะระเบิดดูกัน เฮ้ยไม่ระเบิดจริงด้วย โอ้ยโอ้ยน่ากลัวทำไมมันน่ากลัวจังสุดท้ายมันก็ไม่ระเบิดใส่เรานะท่านผู้ชมครับเออโอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคหมดแล้วครับรีวิวแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วครับโอเคทุกคนเป็นไงบ้างเป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากให้ทำแบบว่าเอ่อพวก monster ตัวเมื่อกี้นะครับให้มาบวกกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับนะก็ฝากช่องพี่ปากด subscribe ช่อง RAF4EL ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็ช่องไซโคนนะครับขายของนิดนึงนะโอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เดี๋ยวพี่ปาก็จะกลับมาทำคลิปเร็วๆนี้ครับรอกันหน่อยนะ bye bye ครับ